เปิดลิงหน้ามันใสเลย
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มีพระอินทร์สร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย ยอมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ศิลปะวัฒนธรรม เป็นพลังความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมในความรู้วิทยาศาสตร์ ได้เรียนปราชญ์แห่งวิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ
ศึกษามีให้เห็น
จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพใดให้ บริสุทธิ์ มอ มีพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาของเกณฑ์ของมิ่งขวัญ ด้วยศักดิ์ศรีชาวมอปณิธานเดียวกัน เทิดทูนวันสงขลานครินทร์
คุณน้องเราอ่ะ ศึกษาเอ่อสังคมเหรอ
ติดกับติดกับที่ติดกับที่กูนั่งเมื่อกี้เลย ธงสีเขียว อยู่ตรงไหนก่อน เห็นยามไหมไม่เห็นยามไหม
เออเออ
นั่นแหละก็ขึ้นมาทางบันไดเลย
เออ ยามย่ำฝ่าดงพงพี ก้าวข้ามผ่านทิวาราตรี มีดอกไม้สีแดงทับหู ผิวก็คล้ำดำดูไม่น่ามอง ผมก็ยิ่งดังคนป่าซาไก ปากดำแดงดังลูกแตงที่สุกในดง เครื่องทรงก็นุ่งสีแดงช่างน่าขัน มองยังไงกันนะมันก็ไม่เหมือนคน โอ้เจ้าเงาะร้อนแรงจะออกจากป่ามุ่งสู่พาราเพื่อเสี่ยงคู่จากลูกเจ้าเมือง กลับมีชมทั้งเจ็ดธิดา งามดังนางฟ้าแข่งกับบรรดาเจ้าชายร้อยหัวเมืองคิดไปแล้วฉันเป็นเรื่องน่าขันชะเออ แต่ แล้ว ดังเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจเหลือคนสุดท้องแม่รจนาชะเออ ไม่มองเจ้าชายแต่เห็นน้องเป็นทองเสี่ยงมาลัยเพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครองข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ รจนาเออ เออเออ เออเออ เออ
เออ เออ รจนางามดังแก้วแพรวพรายผ่อง บุญเคยครองจึงได้ชื่นชิดขวัญ จะขอรักภักดีด้วยชีวันเนอ ครองคู่กันฉันผัวเมียเป็นสุขดี แม้นโลกาเย้ยยามสักเพียงไหน แต่ดวงใจ ของพี่ มิเปลี่ยนสี ขอมีเจ้า ในชีวิต ไม่อาจปรี ขานวาที รักคนสี ยิ่งกว่า ใคร
รัก ใจยิ่งกว่าใครเด็กตาใจ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ชิงช้าสวรรค์
มอบกล่องดวงใจ ไว้ที่คุณ หวงคุณเอาเสียยกใหญ่
เออ
ถึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณ ไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตู จะเข้าไปสู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วเรียงกลอนแถมไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน หัวใจ ของคุณ
มุสลิมะ เลิศ จบแล้วเหรอ
ขอขอบคุณและขอเสียงปรบมือให้กับคทากรศึกษาสงขลานครินทร์ Generation หก ด้วยค่ะ โหสุดยอดมาก
ว้าวใช่แล้วครับเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ
ๆเลยค่ะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการ